สวัสดีค่ะ พบกับปอยกนิกากุลนะ และนี่คือรายการ Novel Diary Podcast รายการดีๆ ที่จะมาบอกต่อเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโลกนิยายให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ ก็ในช่วงโควิดแบบนี้ หลายๆคนก็อาจจะกำลังรู้สึกท้อแท้ หรือว่าสิ้นหวังกับหลายๆอย่างที่เป็นอยู่กันใช่ไหมล่ะคะ แน่นอนค่ะ ว่าเราไม่สามารถกำหนดปัจจัยภายนอกได้ แต่สิ่งที่เราสามารถกำหนดได้นั้นนั่นก็คือตัวของเราเองนั่นเองค่ะ และในวันนี้ในฐานะนักอ่านนิยายคนหนึ่ง ปอจึงได้หยิบยกนิยายเรื่องหนึ่ง ที่ตัวเอกนั้นพัฒนาตัวเอง และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นำมาฝากเพื่อนๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงนี้กันนะคะ โดยนิยายที่ปอยจะนำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ เป็นนิยายแต่งค่ะ เป็นฝีมือการแต่งของคนไทยล้วนๆเลย มีชื่อเรื่องว่ากำเนิดเทพเจ้าเหนือยุทธค่ะ โดยตัวเอกของเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่าหยางอี้ค่ะ เขาเป็นเด็กที่มีความสามารถอย่างล้นหลาม ถือได้ว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นเยาว์ณตอนนั้นเลยก็ว่าได้นะคะ แต่แล้ววันหนึ่งโชคชะตาก็กลับเล่นตลกกับเขาค่ะ เพราะขณะที่เขากำลังเดินป่าอยู่กับพ่ออยู่นั้น มันก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น โดยเด็กน้อยคนนี้นะคะ ได้เผลอไปสัมผัสกับหินปริศนาก้อนหนึ่งเข้าค่ะ และสิ่งนี้มันจึงทำให้พลังลมปราณของเขาทั้งหมด รวมถึงความแข็งแกร่งของเขาทั้งหมดนั้นหายไป หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือ จากคนที่เคยเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นเยาว์ ก็กลับกลายเป็นคนที่มีพลังเหลือเท่ากับศูนย์ จากคนที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่ผู้คนสรรเสริญเยินยอ ก็กลับกลายเป็นคนที่โดนดูถูก โดนเรียกว่าไอ้ตัวขยะ ไอ้ตัวไร้ซึ่งประโยชน์ แต่ทว่าเด็กหนุ่มคนนี้นะคะ ก็ไม่ได้ย่อท้อต่อสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ แม้จะโดนดูถูกแค่ไหน แต่เขาเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจกับคำพูดเหล่านี้ เขานะคะจึงได้เริ่มมุ่งมั่น แล้วก็ฝึกฝนพลังลมปราณใหม่ เริ่มฝึกทักษะต่างๆ จนวันหนึ่งพลังทั้งหมดของเขาเนี่ยก็กลับมาค่ะ แถมหินปริศนาที่เคยดูดพลังของเขาไปในตอนนั้นนะคะ ก็ได้กลับกลายเป็นช่วยเขาในสถานการณ์ต่างๆ หลายๆคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะคะ ก็อาจจะงงว่าเรื่องราวของหินปริศนามันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเขาได้พบเจอกับเหตุการณ์ที่ท้าทายความสามารถในรูปแบบไหนบ้าง อันนี้ยังไงก็สามารถไปตามอ่านต่อกันได้เลยนะคะ ส่วนประเด็นหลักที่ปออยากจะนำเสนอในนิยายเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือความไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของหยางอี้นั่นเองค่ะ คือถ้าเป็นคนอื่นหรือว่าเป็นอย่างตัวเราเองเนี่ย ก็คงจะผิดหวังหรือว่าเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะ อาจจะไม่ลุกขึ้นมาสู้ต่อ แต่ถ้าว่าตัวเอกของนิยายเรื่องนี้เนี่ย ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะเขาไม่สนใจคำพูดลบๆของคนรอบข้าง แถมยังตั้งใจมุ่งมั่นฝึกฝนเพื่อเป้าหมายที่สูงสุดของตนเองอีก ยังไงปอยก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังย่อท้อต่อสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีนิยายแนวเสริมกำลังใจแบบนี้และอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยนะคะ ถือว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่เราจะมาแชร์สิ่งดีๆร่วมกันเนาะ เอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะปอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วใน episode หน้าปอยจะหยิบยกเรื่องราวดีๆอะไรมาพูดอีกยังไงก็สามารถติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ